ฮัลโหล test ทุกท่านสบายดีกันไหม เมื่อเจ้าของหอคอยแห่งความเท็จได้กลับมาแล้ว พลังของท่านผู้นั้นก็ได้แผ่ขยายออกไป
ข่าวลือที่น่าตื่นเต้นและความสนุกเล็กๆกับความเท็จน้อยๆล้วนแล้วแต่จะกลายเป็นบ่อเกิดความข้องใจทั้งนั้นแหละ <laughs> เป็นไงบ้างถูกใจไหม
ฮัลโหล test ไปพบกับกิจกรรมสำหรับวันนี้ได้เลย
แป้งในตัวฉันเต็มไปด้วยการคุ้มครองแห่งแสง ไม่ออมมือให้แน่
สดชื่นซาบซ่า
ขอบคุณที่ร่วมแสดงนะ ออกมาสวยพอดีเลย อ๋อ ข้าก็ลืมแนะนำตัวไปเลย ข้าคือคุกกี้แบล็กแซฟไฟร์ ผู้ที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อมอบเรื่องราวที่แสนสนุกให้กับทุกท่าน เชิญพบได้ในอีก3 วิ เพิ่มเสียง เริ่มโชว์
ความรู้สึกสิ้นหวังและหวาดกลัว มันเป็นเรื่องแน่อยู่แล้วสำหรับเจ้าที่มาจนถึงตรงนี้ได้แต่เจ้าไม่อยากจะยอมรับมันต่อหน้าข้าใช่ไหมล่ะ <laughs> ดูศักดิ์ศรีอันสูงส่งที่น่าอนาถนั่นสิ
นั่นสิ บางที ทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นความผิดของข้าเอง
ท่านคุกกี้เพียววานิลา พวกเราทั้งหมดจะมีความสุขกันได้หรือเปล่า
คุกกี้เพียววานิลา คุกกี้เพียววานิลา ฟังอยู่ใช่ไหม พวกเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เธอเองก็ห้ามยอมแพ้นะ
ความจริงที่ข้าเฝ้าตามหานักหนาคืออะไร หรือบางทีอาจจะไม่มีสิ่งที่สมบูรณ์แบบชั่วนิรันดร์ก็ได้ ไม่ว่าจะได้ประสบพบเห็นสิ่งต่างๆมานับไม่ถ้วน ความเชื่อนั้นก็ยังคงอยู่ แม้จะเดินบนม่านอันมืดมิดและมุ่งสู่แสงลึกลับ แต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบให้ได้ เจตจำนงที่ไม่มีวันสิ้นสุดและความแน่วแน่นั้นก็คือความจริงของข้า จงเชื่อมั่นในตัวเอง เวทปกป้อง ไม่หวั่นหรอก ไม่ว่าความเท็จหรือความจริงใดก็ทำให้ข้าสิ้นหวังไม่ได้ ถ้าเพื่อความสุขของคุกกี้ทั้งปวงแล้วก็ คุกกี้รันคิงดอม ไม่ต้องทำให้สมบูรณ์ก็ได้